แกคือปัญหาที่ฉันเจออะคือฉันหน้าแหกมาก่อน คือรอยสิวว่าเต็มเลย แล้วก็มีผดด้วยตรงหน้าผากเยอะมาก ก็จนได้มาใช้เซรั่มหน้าเงานะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูรากผิวเนี่ย เผยให้ผิวกระจ่างใสอิ่มน้ำลดรอยดำรอยนะคะเป็นสูตรที่คุณหมอปอนเนี่ยเจ้าของแบรนด์พัฒนาขึ้นมา แล้วก็ใช้ด้วยนะคะ สารสกัดที่อยู่ในเซรั่มหน้าเงาก็คือแบบมีเยอะมากๆ ใครที่เคยมีปัญหาผิวแบบเขานะ แนะนำว่าให้ลองนะคะ แต่ว่าผลมันจะขึ้นแล้วแต่บุคคลนะ ตื่นมาก็คือหน้าอิ่มฟูมาก แล้วก็สารสกัดโดสถึงสูตรคลินิกนะคะ มีงานวิจัยรองรับนะ แล้วก็ผลลัพธ์เหมือนไปฉีดหน้าที่คลินิกนะคะ
นี่นะคะที่ใช้ก็จะเป็นน้องขวดฟ้าตัวนี้เลย น้องมีสารสกัดนะคะ ที่คล้ายกับขวดรีจูรันเอสโซมเลยนะคะ ที่เหมือนกับว่าไปฉีดหน้าที่คลินิกเลย หน้าผิว glow มากใสมากดูสิ และที่สำคัญน้องช่วยลดรอย ลดรอยแดงรอยสิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือฟื้นฟูรากผิวด้วยทำให้หน้าอิ่มน้ำนะคะ